เนาะพี่ละ
เปิดรถ
มา
ตีเนาะบุฟเฟ่ต์
จ้า
เจ๊เอา
จกเอา
มื้อนี้อาหารไทยในต่างแดนโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
ยกรถ แล้วเอาแก้ว เอาน้ำกาดบ่เจ๊
สะอ่อนหลายเบิ่งดูล่ะ ปลาหมึกก็มี ปีกไก่อบ ตำบักฮุงอันนี้ชนิดว่า
ใช่ให้แน่สิโซ่คนเฒ่าแล้วเขียนมาช่วย่เชิญ
ตำซื อๆอันนี้คือตำซั่วเบิ่งดูล่ะใส่ขนมเส้น
Wochenende หน้าตาอุ้
อุ้ยตาสะอ่อนตาสะอ่อน
ยยิ่งกว่าหาดาวเลย
เอามึงกดมองรูปก่อนจักรูปมันอยู่หมองใดเถอะ
เนี่ย ลองดูล่ะ ต้มขาหมู
เลสเตอรอน
อืม
ไส้อั่ว
แข็งแข็งจะโซ่ผู้เฒ่า
ตัว
ผักเบิ่งดูจักผักอีหยังแหน่ตะพื้ตะพื้ร่วมกันแม่นหยังล่ะช่อทั้งนั้น
นะ ขนมเส้นค่ะ
เอานำเสนอแน่นาง
อันนั้นขนมเส้น
อ่ะ ขนมเส้น
ขนมส้มตำ
อ่ะ ส้มตำ
ขาหมู
ขาหมู
ไส้อั่ว
ไส้อั่วเลยไม่ให้ใส่
พี่สาวมาจากเบอร์ลิน
ปา
เออ
ปลาหมึกย่าง
ด
ของหากิน
ไก่ย่าง
โอ
ยากเด้อสิ
โอ้โห
้ยตาสะอ่อนแท้
ช่วงมึงก็เฮ็ดท่าดีๆเนี่ย
คุณน่ะ นั่งชอ
มันจะเอาไปผู้บ่าว
อลังการงานเวอร์
เอามาให้ห้องนั่งช่อเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บไปให้พ่อใหญ่เบิ่ง
คุณนะ เบิ่งดู ผิดผิดผิดแต่ว่าอันนี้อย่างเดียวผิดแต่ว่าข้าวสวย
ข้าวสวยบ่มีข้าวเหนียวเฮาเนาะ
อุ้ยบ่มีข้าวเหนียวผิดหวังผิดหวัง
ช่อแล้วมันบอกเมนูผิด
นี่ จ้าขนมเส้นขนมเส้น
เอา
ตำซั่วตำซั่ว
Thank you แต่นั่งบ่
อืม
ขอ sorry sorry รอบหน้าค่อยเหนียวกัน
ตำซั่ว คุณน่ะ คุณน่ะ
มาจังหวะกันไหม
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บบ่ผิดหวังดอกเนาะช่อมื้อนี้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะเต็มที่กับชีวิต
ช่อ จังได้ก็บ่ผิดหวังเนาะมื้อนี้
อืม
ไปร้านอาหารไทยเฮาลังร้านผิดหวังแหม
ไม่เกิน 10-20 บาทแล้วกินเกินห้าดาวใช่ไหม้
เห็นบ่โอ ยบักฮุ้งไปซื้อร้านใดช่อมื้อวาน
ก็นั่นแหละอยู่ข้างเลเว่นไงพี่ นุก
เลเวอร์มองใดร้านแขกบ่
อู้ 13ไง
ร้านแขกน่ะแม่นบ่
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วอยู่บาทคันสตัด
มะละกอแล้วก็ผักผักอันนี้ผักอันนี้แล้วก็ผักอันนี้หนูก็พามาเล็กๆน้อยๆแต่มันเพราะว่า
เออเออเออ เออปกตินี่ของพวกผักเขาจะมาวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
ร้านนี่เป็นร้านแขกร้านอินเดีย
ค่ะ เพราะว่าเราไปจอบดูบางครั้งมันก็โอนะเจ๊
โอ้ยแมนแมนแมนมื้อนั้นพี่ไปอยู่พี่ไปเบิ่งบักเขือมันหังเหี่ยวเลยบ่ได้เบิ่งดูล่ะ
มันเป็นบางช่วงบางช่วงก็งามเบอร์อลังการ
มันมา
อืม
ใหม่ก็งาม
ค่ะค่ะ
มาแน่มื้อนี้ผิดหวังบ่ล่ะนางมื้อนี้
ใส่
นี่นางนี่เป็นคนตำ
อันนี้ส้มตำอ่ะ
นี่นางนี่ เออนางนี่เป็นคนตำ
เอาบ่เห็นกล้องนะหนานางได้ล่ะ
เอาไปทั้งพุ่นเนาะ
มา
กะทายมาทั้งนี้แหม เบิ่งดูล่ะ
อันให้เขา
เอา มื้อนี้นางนี่เป็นผู้ตำ
ละ
เบิ่งดูนี่สร้างตำ
แซ่บๆเด้อค่ะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพนำเจ้าของร้านนวดแหม
จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทุกคนล่ะค่ะ
เฒ่าแก่ร้านนวดอัมพรไทยมาสาชพะนะ
แค่เป็นสถานที่ซื่อๆค่ะ
เจ้าภาพใจดีเหมือนหน้าตา
แซ่บแซ่บแซ่บ เออพุ่นน่ะ
จุกมาพุทธอปติตค่ะ
จุบจุบมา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 กินน้ำกันที่นี่พี่น้องทั้งหลายแล
เขาเด้อพี่น้อง
มาค่ะ
เขาไปแล้วสันเด็กก็เลยออกไปแอนปิดประตู
นี่ละค่ะ หญิงไทยในต่างแดนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
คนอยู่ทางเทิง อืม
เนี่ยแสบก็อยู่ร้านอาหารอีกเด้อขอร้อง
ร้านอาหารปิดซ้ายจิตซ้าย
โอ้ยร้านอาหารชิดซ้ายเอาตัวบ่เอาจานดินั่ง
อืม เอาอยู่เดี๋ยว
ได้ไปจาน
เดี๋ยวนะเอาเองบ่เป็นหยังเจ๊ ตักให้มันถึงเอานมเส้นนี่แหละ
เอาข้าวหรือเอาขนมเส้น เออกินก่อนกินก่อนไผต้มข้าวปุ้นมานั่งชอบบ่
นั่งนี่ละ
โอ้ยนั่งอำเภอจ้ะ
นั่งช้อนว่าให้ต้มข้าวปุ้นกับหุงข้าวสวยข้าวสวย
โอ้ข้าวหุงข้าวสวยไปถ่า
อืมอย่าง
ข้าวสวย
โอ
อื่น
ก็เลย้มีอยู่แล้วก็เลยบ่หุงซะเนี่ย
ยเนาะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
เออเลยอุ่นเอา
มามามาบัดนี้
ข้าวปุ้นเฮา
ร้านอาหารก็ไม่ปานนะคะ
อย่า
นี่ละเฮ็ดกินเองแซ่บกว่า
กินแบบแซ่บๆเด้อค่ะเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อร่อยกว่า มักรสชาติใดเลือกเอาแม่นบ่
อืม จ้า
เบิ่งดูนั่งอันนี้พุ่นนะเบิ่งข้าวปุ้น
อืม ขนมเส้นค่ะ
โอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
อือฮึ
มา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 บัดนี้มาแซ่บนำกันโอเคค่ะ Guten Appetit
จ้า อ่าลงมือ กระดาษ
Guten Appetit
พ่อกระดาษอยู่หุ่นกระดาษเช็ดมือเพื่อน
นี่ละค่ะคือชีวิตพวกเราหญิงไทยในเยอรมันนะคะ
สมบูรณ์พูนสุข
สมบูรณ์พูนสุข
ค่ะอิน
นี่ว่า กินคักกินแน่ฮะลังแนวนี่อยู่บ้านเมืองไทยก็บ่เคยกินแม่นบ่
มอ
<laughs> พอมาอยู่นี่ก็ได้กินพูนนะสะออนสะออนมาค่ะมาค่ะ
อืม